ตอนนี้ คือสาวงามของเราลงมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้แต่งตัวแปลกๆใช่ไหม
แปลกมากเลย ไม่ได้ใส่ชุดนานเลย
<laughs> ดูแบบนี้นี่รู้สึกว่า
หุ่นดีมากเลย หุ่นดีมากเลย
ไม่หนาวเราใส่เสื้อแค่ตัวเดียวเนี่ย
อันนี้มันเสื้อหนาอยู่
เออ ไปไป
เอ้าหนูไม่ใช่คนต่างนี่
ไม่ <laughs> ไปไปเราลุยไปด้วยกันดีกว่าค่ะ
จะหนาวได้ไง หนาวมากเลยหนาวไหมพี่บัวแก้ว
หนาวสุดๆเลยค่ะ
เหมือนคนหนาวเลยอ่ะ
ไปทำบุญไงคะเส้นทางที่ไปมันก็ต้องย่อมมีอุปสรรคนิดนึงอะค่ะ เอ้ย ถ้าหากมันไม่มีอุปสรรคมันก็จะได้ไม่ได้บุญเยอะเลยค่ะแต่ถ้ามันมีอุปสรรคมันก็จะได้บุญเยอะๆไงคะ
บอกเร็ว
เฮ้ย
หนาวคน
ไม่หนาวสักนิดเลยค่ะ มาถึงตรงนี้นี่คือแดดออกแล้วนะคะแต่บนยอดลอยก็ยังมีหมอกอยู่นะคะแต่บางที่มันก็ยังมีหมอกอยู่นะคะแต่อันนี้นี่คือมาเจอที่แดดออกนะคะเลยถ่ายนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันอุ่น
วิวก็สวย อุ่นก็อุ่นวิวก็สวย
หันกล้องไปดูวิวตรงนั้นสิสวยมากตรงนู้นตรงนู้น
วิวสวยมาก
น้องสีนวลหนาวไหม
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาว
คนสวยมักไม่หนาว
มันสวยมากถ้าหนาวจะไม่สวยใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ อู้ยบอกได้คำเดียวว่าสุดๆเลยค่ะวันนี้
ทะเลหมอก ทะเลทรายเฮ้ย
ทะเลทรายอยู่ข้างใต้นู่นน่ะมีอยู่ทะเลทราย
ทางไปของเราเนี่ยนะคะไกลแค่ไหนเราก็ไปค่ะเพราะว่าทำบุญ
ทำบุญเราจะได้บุญชาติหน้าจะได้สวยๆใช่ไหม
ใช่แล้ว โอ้สวยมากเลยอ่ะ
สวยสุดๆเลยค่ะ เป็นตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านหนองกลางแล้วนะคะแต่ว่ามาถึงก็แดดออกพอดีค่ะเพราะว่า หนาวมากนะคะตอนที่เดินทางมานะคะบอกได้คำเดียวว่าหนาวสุดๆเลยค่ะน้องสีนนท์อยากไปบนพระธาตุไหมเดี๋ยวพี่พาไป
ไปได้หมดแหละตอนเนี้ย
ไปเลยได้ค่ะเดี๋ยวพี่พาไปเนาะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
ตอนนี้ไป12หลักก่อนแล้วก็ตอนขากลับเดี๋ยวพี่แวะให้
โอเค
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่พระธาตุแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีคนเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะมีรถมีอะไรเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะข้างบนก็จะมีคนเยอะมากเหมือนกันนะคะ เราทำไว้ที่นี่ก็อะไรเยอะ ไว้ตรงนี้
โอเค
โอเค ลุยไปเลยค่ะโอเคก็ลุยเลยค่ะ เอาเลยเอาเลย
เอาให้ขึ้น
มอเตอร์ไซค์ฉันจะไหวไหม
เอาเลย
มอเตอร์ไซค์ฉันจะไหวไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ไหวหรอกคุณลงเลย มันไม่ไหว
โอเค ตอนนี้มอเตอร์ไซค์พี่ Buakaew ไม่ไหวนะคะ สองคน อ่ะสู้ๆ
ไม่ไหวอ่ะมันขึ้นไม่ได้
นี่คนก็เยอะมากนะคะ เข้ามารับ กลับบ้านนะคะ วันนี้พ่อเป็น ออกแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปนะคะ แต่ว่าบังเอิญมาเจอ สาวงามค่ะ จ้าเอ๋กุ๊กกิ๊กว่ะ
ลงมาช้าไหม
ลงมา
ค่ะสวัสดีกล้องพี่ๆหน่อยสิคะ
ว่าแต่
กินจนลืมเลยนะเนี่ย ก็วันนี้มีคนมาขายของนะคะทุกวันนี้มานี่ไม่มีเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไม่งาม
สวัสดีค่ะไม่งามๆไม่งามๆเขาต้องยืนไงสวัสดีค่ะ
ไม่งาม เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
มีแบบนี้กันด้วยนะคะ นี่นะคะก็เขาจะมาขายปิ้งย่างกันที่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะอ๋อขึ้นไปตั้งเหนือก้ามกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะดูทางที่จะต้องเดินขึ้นไปสิคะ
ไม่
มันไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว ผ้าถุงน้องสีนวลนี่มันไม่ขึ้น ได้นะคะ
ทำไมขึ้นแบบนั้นนะน้องสีนวล
ถ้าขึ้นเดี๋ยวขาก็เห็นขา
เห็นขา
มาไปแล้วบ้านเนอะ คนไหนเรื่องอะบ้านเนอะ
โอ้วันที่ร้องว่ะ ว้าววิวน้องวิวตรงนี้สวยมาก ดูสิ
ไทม์อิส 9 นาฬิกาแอม
9 นาฬิกาแล้ว ว้าววิวสวยงามมาก สวยสุดๆเลยค่ะ น้องถ่ายรูปไหม ไม่ปฏิเสธ
เดี๋ยวเขาจะลองแล้วไง
เอาขึ้นไปก่อนค่ะขึ้นไปก่อนเลยค่ะ ขึ้นไปก่อนเลยนะคะ
หนาวไม่พอต้องมาเหนื่อยขึ้น
ไม่น้องถ้าเรามาทำบุญเนี่ยระยะทางมันก็จะประมาณนี้แหละ
ย่อมมีอุปสรรค
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะบิณฑบาตกันนะคะก็จะขึ้นมาบิณฑบาตที่ข้างบนนี้นะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยวันนี้ คือเอาไม้กันสั่นมานะคะแต่ใช้ไม่เป็นค่ะ <laughs> เลยต้องใช้มือจับเอานะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ คนเยอะนะคะกำลัง ยืนเป็นแถวนะคะ กำลังยืนเป็นแถวเพื่อที่จะ บิน จะบอกว่าพระจะลงมาบิณฑบาตนั่นเองนะคะ แล้วคนที่กำลังขึ้นมาก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ลงมาแบบช้าๆ กว่าจะลงมาถึงนี่ บอกได้คำเดียวว่านานนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ทำไมภาพมันไม่ชัด ลงมาแล้วนะคะ
ตั้งนาก็เหลือตั้งนี้มันนั่นน่ะลูก
เอาแล้วเป็นมาดีๆกันแล้ว
ถอยกับตั้งนาไปที่น่ะ เนี่ยผู้ข้าผู้คนดูมายาวเลยนะ
โอ้ต้องเอ อันปาดของจอมเฮาเนี่ยกำ
มาอยู่วันถึงกันเนาะ ไหลกับตั้งนายเนาะตั้งนี้มันนั่นน่ะ
ว่า อันขอกะ นี่เนาะ
ไหลตั้งนี้ตั้งนี้น่ะ
ไหลมาตั้งแต่
โอ้ยยาวเลยนะเขาจะมาอยู่ตั้งตีนที่รู้วันเขาร้องนะ
บุ้งเลยโอ้ได้
ไหล เข้าตัว
ตีแล้วช่วยตีแล้ว ช่วยตีเนาะช่วยตีอ่ะ
เขาอยู่ทางไหน
โอ้ไรเลย
ไม่เป็นไร ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่มาเข้าบิณฑบาตนะคะ หรือว่ามาเข้า เข้าปฏิบัติกรรมน่าจะใช่ <laughs> ไปทางเนื้อมันวางไงใจ
มาตั้งนี้
เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
คนตามก็จริง ตามเขาไม่ได้หมดเลย มาตั้งนี้หนึ่งตุ๊กกี้มาตั้งนี้หนึ่ง มาตั้งนี้หนึ่ง ทำน้ำมาตั้งใจไป มาใจมันเป็น เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน20กว่ารูปน่าจะได้
เพราะว่าเป็นสังฆาในเมืองหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะในเมืองเชียงตุงทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ลงมาที่นี่ที่ตะกี้นะคะ ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปที่ป้ายตรงนี้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่น้องแก๊สได้ถ่ายแล้วนะคะ ได้ถ่ายแล้วดู น้องสาวก็ลาสาว <laughs> วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ
วันนี้เขาก็มีคนมาขายของอะไรเนาะว่า
ใช่แล้วค่ะ มีคนมาขายของนะคะ มีข้าวหลามด้วยนะคะ วันนี้น้องแก้วลี่รู้สึกจะหนาวกว่าคนอื่นนะคะ
คนอื่นบางคนก็ถอดเสื้อ
<laughs> ไอเรานี่คือหนาวมากเลยนะคะ เนี่ย ไปเราไปทำบุญกัน
ไปค่ะ
ไปทำบุญกันนะคะ
คนทำบุญเยอะอยู่
ใช่แล้วคนทำบุญเยอะนะคะ วันนี้ก็คนทำบุญก็จะเยอะ เยอะกว่าทุกวันนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ คนทำบุญก็จะประมาณนี้นะคะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวนะครับ นี่นะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็จะนำเงินที่พี่ FC นะคะ ส่งมาเพื่อทำบุญนะคะ ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะเหมือนกันค่ะ
ขอหน่อย
ไม่ใช่ อันนี้คือเขามาทำบุญ ก็จะมาทำบุญให้นะคะ
คิดว่าพี่บัวแก้วจะให้อุตส่าห์ดีใจ
ไม่ใช่หรอกค่ะ จะมาทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญด้วยกันค่ะ
โอเค ไปเลย
เพราะฉะนั้นนี่ก็งานที่มาก่อนทุกตอนนะว่า มันที่นี่เดี๋ยวนี้มันที่มีอันหนึ่ง มันที่เดี๋ยวได้ที่มี ที่เอาแต่ข้าทั้งหลาย เอาแต่ข้าทั้งหลายที่ไปก่อนที่ไปหาทั้งหลายที่ก่อนมันที่มีอันทางหลายเพราะฉะนั้นนี่ก็ วันนี้ก็ เขาที่ไรเอากรรมฐานที่ว่ามันห้อนหนอมาก่อน
เฮ้
ที่ว่าห้อนหนอห้อนหนอห้อนหนอในที่ของเขาก็
กูที่ว่าห้องไอ้โบไอ้โบไอ้โบใส่เนี่ยนี่เนาะ
มันที่กวายพอมันห้อนตั้งนอกเจ้ก็ที่ธรรมดาพอมันห้อนตั้งในมันเรื่องว่าอยู่
เออเด้ไอ้โบไอ้โบเนี่ยมันใส่หลายเลยอ่ะ มันตั้งใส่หลายอ่ะ
ก็เป็นนั้นก็ ผมสดาเขา
ตัวนี้ตัวนี้โบตัวนี้
อยู่แล้วมันเปรียบเทียบคือตัวเขาที่ไรเขาสู่
เออ
ต้องบาดหยาดน้ำ ตีพอแบบสดาของเราลงมา
เหลือมาสองใบ ไม่ใช่คือน้องตั้งใจ
<laughs>
คือพระนักวิปัสสนากรรมฐานภาคณะกรรมการได้ผลหมดสดาทั้งหลาย
เอามาเหลือนะคะเขาบอกว่าถ้าเอามาเหลือจะได้แบบ เหลือกินเหลือต้านนะคะ
แต่ที่เฮาตามพระอุปคุตเถรทางเพราะว่าเฮาตักบาตรอย่างน้ำยาวนี่ก็เป็นหมดสดาของเฮาที่
ทั้งหมดรวมกันเท่าไหร่คะ
เงินก้อนนี้นะคะ
ก็เชิญขึ้นมา
ก็อันนี้คือ400,000 จาร์ดนะคะ 400,000 จาร์ดนะคะก้อนนี้นะคะ
สั่งอาราธนาปลอดภัยสู่ มีน้ำคนแท้งนั่นนะ
อันนี้คือ 400,000จาร์ดนะคะ
พระอุปคุตเถรนี่ก็เป็นหมดสดาเขาใจไปกับเชิญขึ้นมาไหลเนาะ
ก็ อันนี้คือสองท่านนะคะสองท่านนี้
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญอาจารย์
ท่านหนึ่งนี้คือ 40,000นะคะ ท่านหนึ่งนี่คือ 20,000 นะคะ
เข้าสู่รายการต่อไป
ก็จะรวมกันเป็น60,000นะคะ
อืม เนี่ย อันถ่ายนักข่าวมันก่อนเด้อ เนี่ย
ขอประกาศบอกกล่าวถึง
ขอบแก่เด้อ
กำลังเขียนชื่อนะคะ
ตาเป็นยอมศรัทธาทั้งหลายที่ได้เตรียมกันมาสาธุอนุโมทนา
จะออกเป็นใบแล้วก็จะส่งไปให้
ในการขอวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนอยู่7 วัน
PFC ที่ ส่งเงินมาทำบุญนะคะเพื่อที่จะเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราไปทำบุญให้พี่เขาจริงๆอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เป็นวันสุดท้ายเอากายในวันนี้ผมยอมศรัทธาก็มาเป็นหมักเป็นหลายในเวลานี้ก็เลยเวลากาลสมควร
ก็อันนี้ใส่ ก็ นั้นได้คำน้ำบัวแก้ว
เอาข้าพวกไรเน็ตหมายถวายตานกับเลยถึงจิตของตานที่ผมยอมศรัทธาในมาถวายตานในวันนี้ทุกผู้ทุกคนยอครับ
อันนี้แค่สองใบ ใบหนึ่ง 40,000 ใบหนึ่ง 20,000
ต่อไปนี้ขอจงกันไหวพระอรหันต์จงเป็นทุกคนทุกคนคร
ไปกัลาง
บ สาธุอาระ
คนก็จะเยอะมากค่ะ
หังสัมปนากาจากุ
กำลังรับพรนะคะ
ตา
มารับพรด้วยกันค่ะ
สุริ ตังนาไปธุรณี นายนางสือสีโกตามาโบ ตาลา
รับพรเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็มาทำบุญนะคะ เป็นเงินจำนวนมากนะคะ แต่ว่าก็มากับน้อง สีนวลนะคะสองคนนะคะ วันนี้ก็มีคนเยอะมากพอสมควรเลยค่ะ
นี่นะคะเขาก็มาอะไรอ่ะเขามาตานเขาพัก
เออ
อาหาร
อาหารเพล
กับสังฆะหรือว่า คนที่เขามาทำบุญกันเนาะ
ค่ะ
นี่มาเจอสาวหนองกลางจ้า
นี่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สาวน้องกลางนะคะ
พอแผ่สองหน้าเหมือนกันเลยเนาะสองคน
อืม วันนี้โอ้วันหลังให้น้องสีนวลพามาที่บ้านเขาได้ไหมคะ
อ๋อได้สิคะถ้าน้องเขาต้อนรับ
น้องเขาทั้งสองคนไงคะ
ต้อนรับไหม
<laughs> ตอนเราอะ
อันนี้ก็กับข้าวอาหารที่เขาจะตานงานมันจะมีผักอะไรอะ
อะไรอะอันนี้คือใบบัวบกยำใบบัวบกตัวนี้แล้วก็
ผักอีหนอก เนื้อคั่ว
ตัวนี้คือ
เนื้อผักขิง
อะไรเนี่ย
เนื้อผัดขิง
เนื้อผัดขิงอ๋อหมูผัดขิงอันนี้ผักกาดผัดผักกาดนะคะแล้วก็อันนี้คือ ผักกาดจ้อหรือเปล่า
ผักกาดจ้อ อันนั้น
ผักกาดจออ้อยอ๋อผักกาดจอน้ำอ้อยนะคะ
อ๋อกาดจออ้อย อันนี้
แล้วอันนี้คือ อ๋อแกงผักกาดแกงผักกาดอันนี้ก็คือเนื้อผัดขิงเหมือนกัน
อันนี้แกงผักกาด หมูผัดขิง
แล้วก็อันนี้คือเนื้อไก่อ่องแล้วก็อันนี้คือไส้กรอกนะคะ อันนี้คืออะไรอะ
เนื้ออ่อง
เนื้ออ่องโอ้มีเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
อันนี้ก็ไข่ตุ๋นไข่
ไข่ตุ๋นอ๋อ นี่นะคะก็เยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดู
เขาก็มาทำ
เขาขายข้าวหลาม ไปดูเขาขายข้าวหลามค่ะน้องสีนวล
อันนี้เขาจะใส่จานแบบนี้เนาะ
ใช่อันนี้คือจานที่จะใส่ไงอันนี้ก็ใส่ข้าวไงแล้วก็อันนี้ก็ใส่กับข้าวใส่ผักใส่กับข้าว นี่นะคะอยากได้ข้าวหลามไหม อยากได้ข้าวหลามกลับบ้านไหม
ซื้อไปไหมซื้อไปไหม ซื้อไปก่อน
ถามก่อน <laughs> ถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่
ขายถือ มาเทงอ่ะ มาเทงอ่ะหนึ่งเหงจัดนะคะ
1,000 จาน ออกก่อนเลยเหลือพี่คืน
เอาบอกน้อยน่ากิน
ชอบเหมือนกันเลยบอกเล็กๆได้กี่บอกอันนั้นน่ะ1,000 จานนี่
ห้าบอก
5 บอก
อันที่หก
น้องถ่ายรูปตรงนี้สิสวยงามมาก น้องหันมาเลย แชบสวยงามค่ะ
เอายังไม่ได้จับข้าวหลามเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แชะ แชบ <laughs>
เอาไปสองมัดเนาะ
เอาเลยค่ะตามใจเลยค่ะ วันนี้ให้น้องสีนวลเป็นแม่เลี้ยงนะคะ น้องสีนวลต้องออกค่ะ <laughs>
ดูค่ะตังค์น้องสีนวลเยอะมากเลยค่ะ
เอาเลยนับเลยมีกี่หมื่นนับเลย
โอ้มีตั้ง40,000นะ
<laughs> มีถึง40,000เลยเหรอคะ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วอุ้ยรู้สึกว่าข้าวมันไก่ก็มีนะ เนี่ยเพราะมันมีเนื้อไก่กับพริกเนี่ย
ไปเราไปข้างล่างกัน
ไปกินปิ้งย่างข้างล่างเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
พี่บัวแก้วบังคับมา
<laughs> บังคับมา ถามจริงเต็มใจมาไหมเนี่ย
ก็ถ้ามาทำบุญก็เต็มใจค่ะ
<laughs> ทำไมเมื่อวานทักไปแล้วบอกว่าไม่ว่างอ่ะ
ก็แหมตอนเช้าเนาะใครจะอยากตื่นละพี่
<laughs> แต่วันนี้นี่น้อง Buakaew นี่แต่งตัวเสร็จก็บุกไปหาน้องสีนวลถึงบ้านเลยนะคะก็เลยจะไปจำใจต้องมาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs>
แต่ก็อิ่มบุญอิ่มใจที่ได้ทำบุญ
อิ่มใจ แหม
ร่วมพี่ๆเขาไง
ค่ะ น้องสีนวลกำลังจะมาชิมข้าวหลามที่ซื้อมาตะกี้นะคะ วิธีปอกข้าวหลามของนางนะคะคือต้องต่อยกันนะคะเอาสองอันมาต่อยกันนะคะ
บอกเล็กๆ
ชอบอันที่มันเล็กๆค่ะ
ใหญ่ก็ชอบนะ ไม่ใหญ่ก็มันอร่อยดี ข้าวหลามข้าวหลาม
คิดอะไรก็บอกว่าข้าวหลาม
<laughs> เราอะคิดอะไร
โอ้ไม่ได้คิดอะไร
มัน
ชิมดูสิอร่อยไหม <laughs> แสดงว่าติดใจ กินคำที่สองก็ไปแล้ว
ไม่ มันติดคำมันติดไฟ
<laughs>
อร่อยอร่อย
อร่อย
ไม่หวานมาก
เหรอ
อืม
แบบนี้ต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวเกะให้
ตอนนี้น้อง Buakaew กับน้องสีนวลก็ได้มาทำบุญให้พี่ FC แล้วนะคะตอนนี้น้อง Buakaew ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะน้องสีนวลปิดคลิปให้พี่หน่อยสิคะ
หากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้พี่ Buakaew เยอะๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนสับตะไคร้เหรอคะ
เอาสับแล้วก็มาบั่นไง
<laughs> มีแบบนี้ด้วยไม่ใช่สับ subscribe หรอสับตะไคร้เหรอคะ
subscribe เอ้ยน้องก็ปิดคลิปไม่เก่งอะเนาะน้องก็ ต้องให้พี่ Buakaew สอนเรื่อยๆอะเนาะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวพี่สอนให้ค่ะตอนนี้ขอลาพี่ๆไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย